เป็นนี่ได้จากทางสแตลเฮา
ฮะ
เห็นคลิปเจ้าเราบ่เราเป็นแต่ตกใจแท้ แล้วก็ตกใจผู้หนึงอยู่
พี่น้องคุณคอมเมนต์มาพันปลายละพันสองก็มันบ่มีหยังดอกแค่ผู้ใหญ่เพิ่นเปลี่ยนใจเพิ่นตอนแรกเพิ่นสิซื้อหลังคาให้ พี่ละไมเจ้าก็น่าสิรู้จักดีอยู่ดอกเอื้อยละไมและเอื้อยละไมเพิ่นน่ะมักกระเบื้อง เพิ่นอยากใช้กระเบื้อง แต่แค่ว่ามันไปขัดกับ ความมักความชอบของเพิ่นหั่นน่ะแต่ว่าสาวแตวเราก็เว้าไว้สองขยะคือ อันนี้เว้าความมักส่วนโตวแต่ว่าเพิ่นซื้อมาให้แบบใดช่วยแบบใดก็ได้
ตัวนี้เป็นเงิน
อ่ะมาต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ทั้ง
เปว่าจะหน่อยสิว่ากันจะหน่อยคอยเอาไปเด้อคนสั่งที่เงินเผาเกเพิ่น
เจ้าบ่าว
การจะตั้ง
ทั้งผู้เป็นแม่เนาะ ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้กำลัง อ่าวางเงิน อ่าค่าดองเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะน้ำกันยาวๆมื้อนี้พี่น้อง
ขาดองพรขาดอง เออ
เดี๋ยวว่ามือมาแต่งนี่เจ้าพงห้าล้านนะ โอ้ย ดีดีดีใจนะ ไปน้ำสายมันนี่บ้านโคกมาอยู่นี่ก็มีบ้านนี่มาอยู่บ้านก็มีเดี๋ยววันนี้แหละ ไปอยู่ ไปอยู่บ้านโคกก่อนแล้วเป็นลูกไปไปอยู่ก่อน
เอ้ย
ชื่อยังอ่ะ
อันลูกเคยคอยขับกว้าง
ข้าวพ่วง
เขาอยู่ไทยอยู่ เออนั่นแหละ ลูกสาวคอยแหละไปอยู่ก่อน
น้องเคยก็มี
น้องเคยก็มี
เออน้องเคยก็มีบ่
มีเขาเมื่อเกี่ยวกับ อันนางลิ้นนางลิ้นเนี่ย
สิบล้าน
สิบล้านเนาะ
สิบล้าน
อ่าเหลืออยู่ห้าล้านบัดนี้เนาะ
เหลือหาล้านกับคำบาทหนึ่งงัวหนึ่งตัวหมู
อ่าวางก่อนสิบล้าน
น้องเคยนั่นชื่อวี
บัดนี้ อ่าเดือ
คอยน้องสาว
เหลือห้าล้าน งัวตัวหนึ่ง หมูตัวหนึ่งแล้วก็คำบาทหนึ่ง
แม่น อันนั้นน้อง
อันนี้รอมือมือแต่งพุ่นอันนี้เนาะ
โอ้ยแม่นนะ
เนาะ เท่ามีเท่าสามหาได้เนาะ
ไปอยู่ก่อนแล้วเป็นลูกสาวคอยไปก่อนหมู่บ้าน แม่น นั่นแหละ
ผู้ชายนะผู้ชายผู้นึงไปสู่ ลูกป้า
เออบักเนิ่นเด้บักเนิ่นก็ไปเอาเมียอยู่วัน ถือว่าเป็นลูกหลาน
หลานเมีย
หลานเมีย หลานเมียกับหลานมึงแหละ สบายดีกล้องมันเนี่ย
ดีเด้อ
เดี๋ยวจะกล้องเด้อ
นับเงินก่อนเนาะ สิบล้าน
ถ้าว่า บ่พอเลยถามน้ำเพิ่นเขามันเหลือได้ส่งคืนเด้อเงินแดงส่ง
อ่ะเนาะกำลังจดบันทึกกันอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะ
ดีเลยเพิ่นมาส่งคืน คือว่าดองดีเลยนี่ดอง
ใช่ซื้อ
ดองก็ดองโสดได้บ่มีครอบครัวนี่ เออหาให้เพิ่นนี่เด้อ
เอาเดี๋ยวรอ อ่าฟังคำอ่านจากอ่าจดบันทึกเนาะสองกำสองไฟล์ กำลังจดอยู่พี่น้องเบิ่งนำกันอีกทีหนึง กลับลงมา อ่าข้างล่างก่อนพี่น้องเนาะให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าพูดคุยกันให้เรียบร้อยก่อนเนาะเพราะว่าอยู่เทิงมันชุลมุนโพดพี่น้องอีเนาะ อ่าต่างคนต่างพูดต่างจาเนาะมันก็ได้การที่ อ่าความเข้าใจกับบ่ปานใดเนาะ อ่าให้เพิ่นคุยกันเรียบร้อยก่อนแล้วเพิ่นก็สิอ่านประวัติสองกำสองฝ่ายคือที่ผ่านมาแหละพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้อยู่บ้าน อ่าคำใสบนนี้ใดแหละนี่พี่น้องเนาะ อืมอันนี้ทางพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมยาม สบายดีเด้อแม่เด้อ สบายดีเด้อ <laughs> บ้านบ้านนาคำใต้ฉันบ่นี่
บ้านนาคำใต้โดยโดยโดย
อื ม เอ้าคือว่าสาวซ่าเป็นได้นะ
ในจังหวัดสาวสา สาวสานาคำใต้เออ บ้านอันนี้นะบ้านดินดำน้ำสุ่มข้างมาไหว้ป้าเต้นขึ้นใส่เองไอเอ้ยบ้านอันนี้นะ
เอา โอ้ โดยโดย อ่าเป็นเป็นผู้ไทยเด้อแม่เนาะ
บ่เป็นลาวนี่แหละธรรมดา
หึ เอาบ่แม่นผู้เธอบ่
บ่แม่นผู้เธอลาว
เออ โดยโดยเอาเนาะนี่แหละ เพื่อนเราน่ะดังนี้เนาะ
แม่นแหละ
เอาสองดังก็แม่นบ่ อ๋อดังนี้ก็แม่นดังนี้ก็แม่น โอ้เพื่อนหลายหลังแท้นี่เนาะ
หลังหาเฮือนน้อยลูกเอ้ย
อืม
อืม
โดยโดย โอ้โหน้ำมงน้ำไม้เนาะห้อยเต็มอยู่ ไปกินยำแรงโอ้นี่เฮือนหลังเก่าแล้วนี่เนาะมันคือว่ากันเนาะ อ่าเฮือนหลังเก่า แล้วมาเล่าหลังใหม่อยู่นี้เนาะ อ๋อ ว้า อันมือคืนนี่เพิ่นก็งานครบงานคือกันบ่มีตู้
บ่ได้งานยังบ่ได้แต่งบ่แต่งพู้นแหละ
อืมมีแต่ว่าเฮาเฮ็ดตอนเช้าอันนี้สิซื้ออันนี้เนาะ
แม่นแหละ
อ๋อ
บัดแต่งพุ่นโยพวกนั้นแหละมีตู้มีเต็นท์พู้นแล้ว
โดยโดย มีตู้มีเต็นม่วนได้เนาะ
ม่วนแหละ
มาเด้อ
พ่อนโอ้เนาะคักได้นี่เนาะ
มาเด้อนะบ่าว
อื
เอาเบียร์มาหลาย
ก็เด้อ
ม
ลังเด้อลูกเด้อบัดแต่ง
อาเบียมาซอยน่ะเด้อบ่หลายก็จักสาวลาง
ป้าโธ่เว้าแนวแบบอยากย่างหนีแท้นี่
โอ้ยอย่าว้าวแนวนั้นได้มาซอยกันมาม่วนน้ำกันเบิ่งดูนะข้าง้ใต้นี่นะ
โอ โดยโดยโดย
อืม บ้านโคกโศกเหินนะแท้ได้บ้านหลังคาตากแดดได้นี่
อืม จักมีมีจักหลังคาอยู่บ้านนี่แม่
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดหลังคา
แม่นเลย
เออ โดยโดยโดยเอ้าเนาะ รอฟังเบิ่งอันนี้น้ำกันอีกยังบ่ทันแล้วนี่มันผูกแขนน้อยเนาะเพิ่นห้องเนาะ
แขนน้อย
อืม
บ้านกับวันนี้แล้วลูกเอ้ยบ้านกระตอบกระแตบ บ้านก็คือกันกับมัน จักสิว่าในได้พาไปตองกรุงค่ะ
เออ
เบิ่งในบ้านกะ บ้านยังบ่อาจบ่เอียงไปจังได้นี่
โดยโดย
บ้านยังเป็นบ้านน้อยๆค่อยๆแคบๆไปนี่แหละ
อ่า บ้านเริ่มพัฒนาเนาะ
ตามเออบ้านยังบ่เริ่มพัฒนาปานใดดอก
คอยสร้างคอยสา อืม โดยโดยเอ้าเนาะ ขอบใจละลายพี่น้องเนาะ อ่าถามเบิ่งน้ำกัน ฮ้อนแดดเนาะ เออเอา <laughs> เพื่อสัตว์เนาะแต่ละคู่แต่ละคนกัน
จบ <laughs> ตกใจเวิดเลย
<laughs>
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เด้อเด้อเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
อ่า
โอ้เพิ่นเห็นยังน่ะเนาะ
จ้าเบื่อ
สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
สบายดีลูกสบายดีน้องน้องมือมายกขึ้นสูง ยกขึ้นสูง ยกขึ้นสูงเลย ยกขึ้นสูง ยกขึ้นสูงเลยสบายดีเลย
เอ้ยเอ้ย
ทำไง
<laughs>
ตอนแรกก็นึกว่าเฮือนเราเขาเสียงไงเถียงหน้าเรา
ใส่ เถียงนา
เฮือนครัวเฮือนครัวน่าจะเป็นเฮือนเก่าเบิ่ง
เออใช้เจ้าของเพิ่นได้ใช่
เด้นี่ดิ
อ๋อนี่บ่
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องส่งบ่ใส่ช้ำมานี่
โดย
โอ้ย
โอ้โห ของแท้
เป็นนี่ได้ฮ้อนบ่
จ้องคักแท้
เนาะ
พี่ดิชวนกันไปใช้
โยเนาะเห็นนี่ได้ใช่
เห็นเมียงามนะนี่เบิ่งนี่
ใช้กระเป๋างามนะมาเบิ่งแหน่
บ่ได้เอามา ข้าวเมื่อเช้านี้
ไม่ยังอยากไปใช้ลูกอยากไปใช้นี่
ว้าว
เห็นแม่ปะ
เปิดประตูช้ำนี่เนาะ
หอดมาหอด
บ่ได้เปิดโตซับ
คือลมเย็นอยู่นี่นะลมเย็น
โอ้สัญญาณบ่มีพี่น้องเอ้ย
ลมเย็นอยู่ลมเย็นอยู่
มิดชะม้อยชะมีอยู่
ลมเย็นอยู่นะ
โอ้ยเนาะ
ฮะสบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้อง
ยังบ่ทันได้กลับอยู่เนาะ
เด้แม่แม่ ขายยังน่ะ มาดูมายังหลายป่ะ
ขายข้าวจี้
โอ้ยังสองถุงมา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 ไปกินมา จื้อกันอยู่ป่ะ โอ้ยจื้อแบบบ่ย่างมาหากันไปจัง
อัน
ยังสองถุง
เจ้าเคยไปบ้านน้าแพกกันบ่
เออเราไปขายบ้านนกป่านี่
โอ้
ขาย
โด
โอ้
ใช่น่ะเบิดเลย
เบิดแหละ
โอ
แล้วสมป้ลานะฮะ
ขายดีขายดีเนาะ
อืม นี่ชมปลา
เลย
ขายบ่ตอนนั้นกะ
ขายที่พัน
สมปลาเนาะ
ซอยเลยสะดุ
เอาเบิดหั่นแหละเอาให้เบิดหั่น
แกนี่กินได้ด้วยบ่สมปลาเนี่ย
กินได้แล้วกิน
เอาอัน เด็แบบนี้
อุ้ย
โอ้ย
เอาไปนั่นกินเอาเอาไป
เลย
เอาไป
อ่าเนี่ย
กินเอา
ต้องไปคั่วเพิ่มอีกบ่ดี
อืม อืมมามาเงินขอเงินนะ
อืม
โอ้สามพัน
เลย ขอบใจหลายๆเขาเรียก
ผัดหมี่เนาะคืออยู่เนาะแกะนะใช่แบบนี้
โอ้ย
เมียเพิ่นก็งาม
แกะแกะแกะแบบนี้
โอ้ย
ขาย
ชุดน้ำเมียเฮานี่แหละเรื่องงามอ่ะ
ขอบใจอาจารย์
โอ้ยขอบใจขอบใจ
เอ เน่าดิ
เจ้า
ขอบใจ
ฮะ
เน่า
ขอบใจเด้อ
อืมโดยโดยขอบใจขอบใจเจ้า
โอ้
เอาให้ว่าได้ชา
เนาะแม่นแหละเราก็เว้าถึกเราแหละเนาะ ไปเว้าเมียขี้ได้โทษกินเต็มเลยเจ้า
อืม
นี่เราว่าเมียเราบ่งาม นี่
อู้ยให้ให้เราสามีว่าเมียบ่งามให้
ว้าย
อืม
ให้
เฮ็ดดีไหนแบบให้อย่างให้นะ
คนอื่นคนอื่นว่าว่าบ่งามนี่
เสียว่าได้ได้ ได้งามไปหาไหม
แบบยัง
นี่แล้ว
<laughs> เออ
สามียังว่าบ่งามแล้วข่อยก็สิเฮ้ย
ขี้ไล่ใช่เนาะเอ้า
แบบได้งามดิ
เฮ้ย เอฟ ซี บอกข่อยเปิดใจนะ
เปิดใจ
แม่น
เปิดใจแบบแรกนะ
เพิ่นบอกว่าบ่เสี่ยงนะอยู่แต่เพิ่นน่ะสาวพลกับ สาวจ้อยว่าไปพูดว่าน่ะให้แม่น้องเปลวเปิดใจหาไม้ซะว่าซั่น
เออแสดงว่าเพิ่นอย่างเนาะ
บ่ปะ
ฮะ
บ่ปะ
บ่ปะ
แต่หาเพิ่ม
แม่น เปิดใจ
โอ้ย
แม่นบ่
หาเพิ่มจ้าเนาะ
แม่นบ่
เบิดพื้นเท่านี้เนาะ
แม่นแล้วบ่
เออ
กะลีเอ้ยบ่ปะเฮาก็หาเพิ่ม
เออ
หาเพิ่มสิล่ะ
เออยุคนี้บ่มีบ่มีคำว่าปะ
หาบ่ บ่เช็คจะให้เปิดบ่
เออ แต่หาเพิ่ม
หาเพิ่มเด้
เปิดใจหาเพิ่ม
แม่น
มีบ่เคยแบบนี้กะ
เอามีแท้เนาะ
หนึ่งหาหนึ่งหาเงินบ่คนหนึ่งช่วยเฮ็ด
เออกับขอบ แม่น บอกคนหนึ่งไปหาเงินคนหนึ่งซอยสีข้าวสีน้ำเพื่อนซาน
เออคันอยู่คันหาซอยสร้างหาซอยกันเนาะ
ก็เบาภาระไปอีกนิดนึง
เลย
เอาบ่โหนกระสือรถแบบนี้
เปิดกระซิวเลย มันยังไม่เปิดช่ำบานเลย
ฮะ ฮ่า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 
โอ้ ว่าจะไปเปิดอยู่ก็ได้ว่าได้เปิดช่ำป่าย
ซิวได้บ่ลูกบ่
กินข้าวมาแล้วบ่เจ้าบ่ดิ
ยังเอ้ยใบเกลือใบเกลือใช่ไหม
ยังบ่ทันนี่ลงท้องอยู่เคย
ใบเกลือมาแล้ว
บ่มีแนวห้องท้องกันบ่เคย
ด้านหนึ่งเลยแม่
ฮะ
หึ
แม่มันทาร้านนี่
เงินบ่พอบาทเลยตายไปได้ให้ถามนั่นไปได้คือมาหาห้องหาเงินเพื่อจะพื้แท้เลย
เอาไหม
ว่าบ่หายนะก็มันจนทงจนว่านั่นแหละที่ลงมารู้เลย
ลงมาดูดูเลย
เบิดคักเลย
ยังบ่ ก็ยังบ่พออีกนี่
ค่าอย่างอีก
ยังสิเรื่อยๆไปน้ำตาลมัน
ถ้าอย่างน่ะคือว่ายืน
ไปจุดมันตกน้ำตาลยังมียังมัน
อืม
อ่ะ
จดบันทึก
บันทึก จดบันทึก
ใช่
อันภาคละ
ทางเฮามีแต่แนวเสียเลย
อืมเสีย
เนาะคือเสีย
ยังที่เสียไปอีกอยู่
แม่
อันทางนั้นบ่ได้เสียนำบ่ซะ
นี่ เสียพุ่นเลยครึ่ง
ค่าระดับการ คนละครึ่งบ่
นี่ก็ล้านเจ็ดอันนี้ก็ล้านเจ็ด
เอาเสียให้ผู้ว่านผู้เพิ่นเซ็นเด้แม่น
ค่าในบ้านเอาง่ายๆซะ
ล้านเจ็ดเลยเหรอ
โหโหดแท้นี่
คนละล้านเจ็ด
พี่น้องเอ้ยเนาะ
สามล้านเพิ่นได้เนาะสามล้านสี่เพิ่นได้
เพิ่นว่า โอ้
ทั้งสองฝ่ายบ่ ทั้งเฮาทั้งเพิ่นติ
เพิ่นก็เสียนี่ก็เสีย
เพิ่นว่าค่าเซ็นในบ้านล้านเจ็ด
คือโหดแท้
เนาะโหดเลย
สามล้าน
เอาก็รวมเด้คนต่อคนไง
รวม
อืม
แม่นต่อคน
คนหนึ่งล้านเจ็ด
คนละล้านเจ็ด
คนในบ้านสองฝ่ายเด้ ในบ้านสองฝ่าย
โอ้ถ้ามีหลายครอบครัวนี่ปีนี้หนักอยู่ได้เนาะ
ได้ให้ก็ได้เอาเงินบาทไล่เพราะว่าไล่ต่ำ
อันหก
หกแสนสอง
สิลงหกแสนเศร้าบ่
หกแสนสอง
หกแสนเก้าพัน
อืมหกแสนเศร้า
หกแสนเศร้าเนาะ
ลงแล้วเงินบาทก็ได้ ไปใช้ได้ลูกจะไปใช้อันน่ะ
ไม่ดินใช้ลูก
เห็นหมาเห็นหมาเห็นหมาเห็นไก่เห็นน่ะ
อืมเนาะเงินบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะ
ค่าอำนาจการปกครองเพิ่น
อืม
เสียให้
อ่ามิคาซอ
อันนี้ค่าซอค่า
อ่าประทับตา
อืมเป็นเส้นให้เลย
เชิญให้มาแล้ว
ต้องมี
สบายเนาะ แพงอยู่เนาะแตะกี้สมัยเฮาบ่ได้แพงปานนี้นะ
แพงอยู่ สามแสนไป
ล้านปลายสอง
เจ้าข้างเจ้าจะข้างเท่าไหร่น่ะ
สองฮะ
ค่าดองเมียเจ้าน่ะ
สิบหกยืนเจ็ด
โอ้
ยืนหมดแล้วเลยเหลือสิบหกล้านเอ้ย
แม่นบ่
โมเมนต์ติ สิบหกยืนเจ็ด
เหลืออยู่
เมียคนน่ะ
ยัง
เหลือหา
เหลือเท่าไหร่ซะ
ยังข้างได้นี่เนาะ
เหลือสี่ล้านบ่
สิบหกยืนเจ็ด
ห้าล้านบ่
สิบหกยืน
ก็เหลือเก้าล้าน
เหลือเก้าล้าน
เหลือเก้าล้าน
นี่
คือบ่จ่ายบ่โดดน่ะ
ฮะ
บ่จ่ายบ่โดด
บ่ได้เท่ามัน
บ่
เล่นกันผู้ใดเพิ่นคาดไว้เนาะ
ตัวนี้นั่นตัวนี้เพิ่นคาดไว้ได้ต้องเข้าใจได้
อืม
ขาดอยู่ฮะเฮา
เอาเป็นหยังข่อยคือบ่จ่ายเจ้าสิเอา
เฮาบ่ขาดเลยนะ
บ่ได้อันนี้น่ะคันคาดกันมันก็บ่แม่นบ่โคตรได้เนาะบ่ดีเนาะ
อืมเดี๋ยว
บ่เสี่ยงเด้
คือว่า
คัดคัดดอกเนาะ
คล้ายๆว่าตัวตกค้างนี่ยามที่
อืม
แยกย้ายหรือว่าเกิดในกรณีที่มันมันบ่ดีบ่งามเลย
เนี่ยยำแยกใหญ่
แบบที่ เพิ่นฮ้องว่าคาดไว้แต่เพิ่นก็บ่เก็บบ่ดอก
อืม บอกก็เที่ยวคัดดอกคัดหยังเอาหั่นแหละได้อยู่
เจ้าเลยค่ะ
ฮะ
เจ้าเลยค่ะ
ว่าเจ้าอยู่มันข่อยยังสิเอาอยู่บ่มื้อนี้
<laughs> เอา <laughs> ขนองขนอง
กันว่าชมพักกันเน่าบ่บูดเลยติ
เนาะคันสมพักก็เน่ามินจนบ่มีพลอยบ่ได้ยังสิเอานำข่อยอยู่
เอา ขนองเลยเฮ้ยขนองคือขนองเลยเฮ้ย้
โอ
เนาะสังว่าล่ะ
บัดนั้นก็เนาะยังสิเรียกอยู่บ่เห็น
ชมมันนี่บ่ต้องคาดได้ค่อยว่า
อืม
มันปล่อยให้เบิดว่าไร
เอาบัดเพิ่นถามว่าเจ้าฮักแพงข่อยอยู่บ่
อืม
อ้าวอันนั้นก็ชวนนึงเฮ้ย
บ่ได้ต้องถามแบบนี้เด้
อืม
ลามนี่เพิ่นถามว่า อันค้างไว้นี่คือเพิ่นบ่ให้ยืนเบิดนี่เพิ่นสิถามทางทางฝ่ายหญิงว่า
อืม
เป็นหยังคืออยากให้ยืนเบิด ถ้าอยากให้ยืนเบิดนี่เจ้าบ่ได้ฮักแพงข่อยได้นี่
มัน
แม่นบ่
มันหน่วยจากซันคันสิตามที่ตามที่ตามที่หนุ่มคองอย่าให้แบบ
บ่บ่แม่นบ่แม่น คือ
ตามนี้
เออ
อ่าผู้หญิงทั้งมีหน้ามีตาได้ก็จะเงินเบิดแล้วแหล้วสินะ
แม่นบ่ มีหน้ามีตาเบิดนั่นแหละไผกะ
<laughs>
โอ้หลายเนาะ
<laughs> โอ้เนาะ
อืม
เออ
อันนี้เลยอันนี้เลยเหลือไว้ สิบล้าน
เงินอันยี่สิบห้าล้านได้แล้วเนาะ
สาวหาล้าน
ยี่สิบห้าล้านเรือห้าบัดนี้บ่ดี
บ่อันเฮาคาดไว้นะเฮาปะไว้นะ
อ๋อ
ปาไว้สิบล้าน
ปะไว้สิบล้าน
สิบล้านเนาะ
แล้ววันนี้นะมื้อนี้ยืนสิบล้าน
อืมสิบล้านก็ยังเหลือห้าล้าน
เหลือเหลืออยู่ห้าล้านกับคำหนึ่งบาทกับงัวหนึ่งโตบาทนี่นะ
หมูอีกเด้
มือแต่งบาทนี่
อืมหมูน้อยตัวหนึง
มีหมูน้อยอีกตัวหนึง
แม่น
แต่สินักตัวค้ำมันแหละค้ำก็สี่หมื่นปลาย นักเติบอยู่
มันลงมาเดี๋ยวนี้นะ
จักเลย <laughs> ไปชื่อเดิมเนี่ย
ยังยังยังรักซี่อยู่ ถามเบิ่ง
อ่ะคือว่าเงินลงแหละ
สี่ปลาย
เงินลง
มันลงแต่ทองบ่ได้ลงนะ
เงินลง
อื
ก็คือหันค่าหันขาได้เงินลงแต่หันค่าบ่ลงเจ้าก็สิเว้านี่ได้
ม
อืม
มันก็คือเก่านะซื้อคือเก่า
ชื่อคือเก่า อืม สี่หมื่นปลาย
อืม
รวมๆแล้วแสนนะ
อืม
แสนเบ็ดเสร็จ พูดแหละ
อืม
อืม ค่าบริกิกก๊อกที่อีกนะ อืมแสนหนึ่ง
ก็ ก็วิธีบ้านเพิ่นก็เรียบง่ายเนาะบ่ได้ว่านั่นมากมาย
เคยสู้
พอเห็นอยู่บ่ดี ไปไปจึงอ่าจูงควายมาพี่บ่
ที่ยังน่ะ
เอาคนว่าที่มีควาย
โอ้โห
<laughs> ดึงเลย
ควยเพิ่นเล่นพอแห้งอีก เนาะอื
<laughs> มาหมกควายมาหมกควายวะ
ม เออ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  มัน เพิ่นบ่ค่อยเอาดอกควายนี่มันบ่ค่อยมี
เมาซื่อๆเนาะ
บ่บ่เพิ่นสิว่างัวดิหลายกว่างัวควายมันอยากสูญพันธุ์มันล่ะ เอ้ยบ่ค่อยมีได
อืม
มีเป็นบางบ้านบ้านเฮาแทบบ่เห็นเลยเดี๋ยวนี้
แม่นส่วนหลายก็งัวเนาะ
ควาย แม่นงัวส่วนหลายก็งัว หมู <laughs>
อืม
เนาะยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องยังรอเพิ่นอ่านอันนี้อยู่ครับแต่ว่าเพิ่นขึ้นไปมันฮ้อนโพดกับเพิ่น
เสียงบน
เพิ่นเว้ากันหลายสิ่งหลายอย่างมันเห็นว่าพี่น้องบ่เข้าใจ
เสียงอะไร รอรอผูกแขนนั่นแหละแล้วก็แล้ว
มีแต่ว่ามันรอผู้แขก
ผูกแขนกินข้าวกินน้ำก็เมื่อ
เดินทางเนาะจบ
ก็ก็ก็แล้วแม่นเพื่อมาส่งผู้เฒ่าตะนาย
กันว่ากันบัดนี้
ลงในบ้านเพิ่นอีก
มัน เป็นนี่ได้สทางสแตลเฮา
ฮะ
เห็นคลิปเจ้าเราเว้าเราเป็นแต่ตกใจแท้ เราก็ตกใจผู้หนึงอยู่
พี่น้องคุณคอมเมนต์มาพันปลายล่ะพันสอง ก็มันบ่มีหยังดอกแค่ผู้ใหญ่เพิ่นเปลี่ยนใจเพิ่นตอนแรกเพิ่นสิซื้อหลังคาให้ พี่ละไมเจ้าก็น่าสิรู้จักดีอยู่ดอกเอื้อยละไม
ฮู้ก็พอฮู้แบบเป็นลมๆแล้งๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมเอื้อยเอื้อยละไมเอ่อ อ่าตอนแรกเพิ่นมาสิซอยชุดหลังคา แล้วบัดนี้ละเอื้อยเพิ่นเอ่อ เอ่อเปลี่ยนใจ บ่ซอยแล้วนะ
เอ้า
ก็เฮาเฮาก็หา
สร้างเป็นไปได้คือว่าบ่ช่วยเว้าขออนุญาตนำแบบ บ่เด่นนิดนึง
<coughs> ก็ จักสิเว้าไปแนวใดข้อยก็คือบอลี่เนาะแรกๆบอลี่น่ะไปถ่ายคลิปถามสาวแต๋วอืมถ่ายคลิปถามสาวแต๋วว่าว่าสาวแต๋วนี่ถ้าให้เลือกระหว่างกระเบื้องกับ สังกะสีสาวแต๋วสิเลือกหยัง ถามความเห็นส่วนโตคือข้อยถามเจ้าสินะก็
โดยโดย มันมันต้องถามอยู่แล้วตัวนี้ก็เออ
ถามความเห็นส่วนโตแล้วว่า
มันที่มาที่ไปเนาะก็
เอ่อถ้าสมมุติว่า บ่มีไผซอยก็อย่าสมมุติว่าคือเจ้าเจ้าเองเจ้ามีเงินเจ้าสิไปซื้อสังกะสีหรือกระเบื้องมาใช้ก็ถามแนวนี้ เราว่าเรามักสังกะสี นะแล้วเอื้อยละไมเพิ่นน่ะมักกระเบื้อง เพิ่นอยากใช้กระเบื้อง แต่แค่ว่ามันไปขัดกับ ความมักความชอบของเพิ่นหั้นนะแต่ว่าสาวแตวเราก็เว้าไว้สองขยะคือ อันนี้เว้าความมักส่วนโตแต่ว่าเพิ่นซื้อมาให้แบบใดช่วยแบบใดก็ได้
ก็ได้เนาะ
ก็ได้แต่ว่าเพิ่นว่าความมักส่วนโตแล้ว
จังหวะเราโมโหจัก ถ้าลังกะซีนี่มันจะฮ้อน
ก็เฮาเฮาก็บ่ฮู้แหละแต่แต่ว่าเราก็เว้าให้ฟัง
บ่
แม่น
เบิดอยู่
มัน เขาก็ถามแบบที่ทั่วไปอยู่แล้วงาน
แม่นแม่นบ่ลีแต่พี่น้องหลายคนก็เพิ่นสิมาติบ่ลีแน่แล้วก็ติสาวแตวติ อ่าติเอื้อยเพิ่นแน่หลายหลายคนเนาะมีมีหลายเสียงที่บ่ลีเข้าไปอ่านเบิ่งอะนะแต่ว่า ก็ก็แล้วแต่เพิ่นดอกเนาะ
โดยโดยก็ก็แล้วแต่เนาะ
ใจเพิ่นแต่ว่าแต่ว่าที่บ่ลีเคยช่วยมาแต่ที่ผ่านมาก็เฮาก็ถามในนี้อยู่แล้ว
แม่นเขาถาม
ว่าเออ คือเพิ่นเอาสังกะสีบ่ลีก็ต้องถามว่าในใจเจ้ามักสีหยัง
อืม
ก็ต้องถามนะ
แม่นแม่นแน่นอนอยู่แล้วตัวนี้
เออจู่ๆเฮาสิซื้อมาให้เพิ่นผัดแม่นอยู่ว่าเงินเฮาช่วยอะนะแต่ว่าเฮาช่วยแล้วเฮาก็ไปสินะแต่เฮาเฮาก็ถามถามความมักส่วนโตว่าเออเจ้ามักสีหยังสีหยังเฮาก็
คล้ายๆแบบ อ่าหลังคาเนี่ยเนาะเอาเขาจะเอาสีนั่นสีนี่เขาก็ถามพี่น้อง
แม่นแม่น
เอฟ ซี นำ
อืมแม่น
บางเทื่อก็ถามผู้เจ้าของเงินชาตินำ
คือน้องปลาคือน้องปลาข้อยก็ถามกับลุงเฮิมน้องเพิ่นมักสีหยังเออเพิ่นมักสีนี้สีนี้แต่ว่าส่วนหลายผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ค่อยคัดศรัทธาหั่นนะเพิ่นเอาน้องเพิ่นมักสีใดก็ซื้อมา
แม่นแม่น
สินะ แต่ว่าก็ก็แล้วแต่เอื้อยเพิ่นเนาะเอิ้นก็ก็เงินในกระเป๋าเพิ่นว่านั่นซะเฮาก็ อ่าบ่ไปก้าวก่ายเพิ่นเพิ่นอยากเพิ่นสิช่วยหรือบ่ช่วยก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเพิ่นหั้นนะแค่ว่ามื้อมื้อคืนนี้บ่ลีก็ถ่ายคลิปแจ้ง พี่แจ้งน้องให้ฮู้นำกันหั้นแหละว่าเอ้ยเพิ่นยกเลิกแล้วชุดหลังคา
เอาครับ
บ่มีแล้ว
เอาครับมันโค้งหลังคานี่บ่มีงบตอนนี้เนาะ
บ่มีแล้วบ่มี
พี่น้องเอ้ยว่าสิได้ อ่าพากันเบิ่งโครงไม้โครงเด็กอยู่เนาะถือว่าหลังแรกในทีมงานเฮานี่เนาะว่าสิได้เห็น
แม่นแม่น แม่น
อ่าบ่ได้มีซ้ำบัดนี้
เกิด เพิ่นเปลี่ยนใจให้แหละเนาะเอาง่ายๆนะแต่เอื้อยเพิ่นก็ช่วยหลายอย่างอยู่ช่วยเอ่อเฮือนน้องแตวก็ได้ช่วยซื้อ แก๊สซื้อหยังซื้อที่ดินอิหยังออกแล้วแม่นของเพิ่นหั้นนะ
อืม
ก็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 แล้วแต่เพิ่นดอกเนาะ
เดี๋ยวมาจุดนี้ก็ มันก็อีกอย่างก็คือแล้วแต่เพิ่นเนาะคือเขาว่ากัน
ก็แล้วแม่นก็แล้วแต่เพิ่นเงินเงินเพิ่นเด้
อืม
แม่น ก็ก็บ่มีบ่ได้ก็บ่ได้มีเจตนาหยังแค่อยากถ่ายให้ผู้ใหญ่ใจบุญทางอื่นรู้ว่า
แจ้งเนาะ
แจ้งว่าเออ งบเพื่อนสแตลตอนนี้น่ะบ่มีหยังแล้วไอ้บ่มีชุดหลังคาเพราะว่าตอนนั้นแจ้งว่าสิเฮ็ดให้เราเด้
บ่
เออแล้วก็นี่ก็แจ้งยกเลิก
อืม
<laughs> มันบ่แม่นเงินเฮาเองเฮาก็ก็เว้ายากเนาะแต่ว่าเรื่องบางเรื่องเฮาก็เว้าออกสื่อออกเสียงมันก็เว้าบ่ได้ก็มี
เออ
พี่น้องเพิ่นบ่เข้าใจก็ ก็เว้ากันไปต่างๆนานาเนาะ
แม่
บางเรื่องเฮาก็เฮาก็เว้าออกสื่อบ่ได้ถ้าเว้าเว้าเว้าได้อยู่แต่มันสิไปกระทบ
มันกระทบเนาะ
มันสิไปกระทบกับคนใดคนหนึ่งแล้วเฮาก็เลือกสิสิบ่เว้าดีกว่า
เออ แม่น
แล้วเว้าให้มันให้มันถูกต้องปรองดองกันแล้วก็
อืม
แต่มีพี่น้องอีกฝ่ายหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็บ่เข้าใจ
อืม
มามาลงบ่ลีนำก็หลายได้ <laughs> นี่ก็ก็บ่เป็นหยังเนาะก็แล้วก็แล้วแต่แล้วแต่เพิ่น
อืม
มันเป็นคล้ายๆว่าคือคือหลักๆนี่ถ้าผู้ใหญ่มอบหมายให้สะพานบุญคนใดคนหนึ่งเอาไปแจ้งเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิรับผิดชอบซอยเราเอง
จ้าจ้า
แต่ก็เกิดมื้อใดมื้อหนึ่งมาเปลี่ยนใจปรับมาเห็นสถานนี่เชื่อปุ๊บเลย คนที่ตามมาก็เป็นคนที่เฮานี่แหละไปแจ้ง
แม่น
ผล ตัวนี้แหละมันก็มีผลนะมันแหละพี่น้องจัง
เออ
จังอ่ามีเด็กติแน่จักหน่อย
อยากอยากติอยากอยากติบ่ลีก็หลายหลายเติบ
อ่า
ส่วนหนึ่งเนาะก็บ่เป็นหยังรับได้รับได้มัน
จะอีจังได๋บ่แม่นเงินบ่ดีเนาะ
ผ่านผ่านมาหลายแล้วเออ
อืม
เงินผู้ใหญ่
เพิ่นบ่เข้าใจหั้นนะเพิ่นบ่เข้าใจ
มันบ่เข้าใจ
ถ้าเป็นเงินบ่ดีคือสิขึ้นแต่เฮิงแล้วเนาะ
ถ้าเอื้อยเพิ่นตอนแรกๆเอื้อยเพิ่นให้บ่ลีไป ไปถ่ายคลิปแจ้งเด้ ไปแจ้งรถให้ไปถ้าถ้าเฮาบ่ไปถ่ายคลิปแจ้งก็สิผิดเอื้อยเพิ่นอีกเด้อแม่นบ่
เอามันจุดประสงค์ของเพิ่นเด้
จุดประสงค์ของเพิ่นหั้นน่ะ
ก็ต้องไปแจ้งให้เพิ่นบอกแม่นบ่ล่ะ
เออเพิ่นเพิ่นบอกให้บ่ลีว่าไปแจ้งชาวแตวเด้อแจ้งพี่น้องว่าเอื้อยสิรับส่วนหลังคา
เออ
บ่ลีก็ต้องไปแจ้งหั้นนะ
โดย
เพราะคำว่าบ่แจ้งบัดสิมีมามันสิตำกันเนาะ
แม่แม่น
ชนกันนะบัดนี้อ่า
แม่นเราต้องแจ้ง
แล้วแล้ววันนี้เอื้อยเพิ่นยกเลิกเราก็ต้องไปถ่ายคลิปแจ้งว่าเอื้อยเพิ่นยกเลิก
คือ
แม่น
เออนะ <laughs> แต่ก่อนสิ
เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องเพิ่นสิได้รู้ว่างบตัวนี้บ่มี
เออแม่น
แล้วก็ทางทีมงานนำอีก
แม่นแม่น
หลายภาคส่วนพี่น้องเนาะ
เพื่อผู้ใหญ่ทางอื่นเพิ่นอยากช่วยมาเราก็ให้ให้รู้นำกันนะ
เนาะโอ้ยเนาะเอาก็เรื่องราวประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะพูดคุยถามนำกัน
<laughs> แค่นั้นแหละเออ บ่มีหยัง โดยโดย
อ่าสรุปแล้วงบงบหลังคาไม้นี่ยังบ่มี
ยังขาดหลายนะเฮือนแต่ว่าง่ายยังขาดหลายแม่นยังขาดหลายค่อนข้างหลาย
ยังขาดหลาย เนาะ
หลายหลาย
บางพี่น้องบาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่างบทางบ้านสเตลนี่เพิ่นคิดว่ามีครบบ่แล้ว
โอ้หลายยังขาดหลายหลายแฮงหลายแฮง
แต่ว่าบ่แม่นพี่น้องเนาะยังยัง
หลายแฮง
ขาด คือทีมงานเฮาเข้าไปก็มีแต่ว่าจับช่อยกันบางจุดในจุดหนึ่ง จุดใหญ่ๆนี่ยัง เนาะ เอาละพี่น้องเนาะเอาประมาณซ้ำนี้ก่อนซ้ำนี้แต่ว่า
ผูกแขนแน่
อ่าผูกคอต่อแขนแล้วป่านนี้เนาะ
อืม
อ่าพูดคุยนำกัน
สิบเอ็ดโมงสิครึ่งแล้ว
อ่ะซะเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวต่อกันอีกอยู่นำกันเบิดมือเบิดเว้นคือเก่าคือเดิม เพื่ออะไรค่อยย่อยพี่น้องเนาะ
ยังลูกมันยังไปใส่ไปใส่
ไปสบายดีเด้อพี่น้องเด
อยากกินน้ำ
สบายดีเด้
้อ
อโดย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 